เชโดมาว่ะ สีใหม่ iPhone สิบห้า Pro แต่ละสีจี๊ดๆทั้งนั้นนะ ไม่ว่าจะเป็นสีชมพู สีม่วง สีฟ้า สีทอง มันเป็นข่าวลือที่ไม่ค่อยอยากจะเชื่อเท่าไหร่นะ เพราะปกติเนี่ย Apple เนี่ยเขาไม่ค่อยแหกกฎเท่าไหร่จากสีปกตินะครับผม ซึ่งปกติเนี่ยเขาจะมีแค่สีอ่าสีดำเนาะ สีเงิน สีทอง แล้วก็สีพิเศษอีกหนึ่งสีนะผม อย่างปีก่อนนะครับผม iPhone สิบสอง Pro อ่ะก็จะมีสีพิเศษเป็นสี Pacific Blue นะ ส่วน iPhone สิบสาม Pro เนี่ยก็จะมีสี Sierra Blue นะผม ต่อมาก็เป็นสี Alpine Green นะผม ส่วน iPhone สิบสี่ เนี่ยสีพิเศษก็คือสี Deep Purple นะผม แล้วก็ปีนี้ iPhone สิบห้า Pro เนี่ยหลักๆนะผมก็ยังคิดว่ามันจะมี สาม สีหลักเช่นเคยนะผมนั่นก็คือสีดำ สีเงิน แล้วก็สีทองนะผม ส่วนสีพิเศษเนี่ยคาดการณ์กันว่าจะเป็นสี Crimson Red นะครับผมหรือว่าสีแดงไวน์นะผมสีแดงเข้มนะอย่างรูปหลุดที่ออกไปก่อนหน้านี้นะผมยังไม่คิดว่า Apple น่ะจะเปลี่ยนสีทั้งหมด สี่ สีเลยนะ ซึ่งแต่ละเฉดสีที่ออกมาเนี่ยในรูปหลุดเนี่ยมันก็ค่อนข้างเป็นสีที่แบบว่าสีสันมากทีเดียวนะผม เพราะว่าถ้าทำแบบนี้มันก็จะกลายเป็นกลุ่มลูกค้าที่ชอบใช้สีแบบว่าไม่ฉูดฉาดมากเนี่ยจะไม่ซื้อหรือเปล่านะผม คือเรียกว่าจะมาเอาใจเฉพาะแบบแนวแฟชั่นนะครับผมแนวหวานๆหรือว่าแนวสดใส มันก็จะขาดลูกค้าบางกลุ่มไปนะครับผม ซึ่งสีใหม่ที่ออกมาสีสีนะผมตามรูปหลุดวันนี้นะ จะมีชื่อสีเลยนะ อย่างสีชมพูชื่อว่าสี Baby Pink นะครับผม สีม่วง Space Purple แล้วก็สีฟ้าเป็น Deep Blue นะครับผม ส่วนสีทองก็ชื่อสีโกปกตินะครับผม อันนี้เป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นนะครับผม ยังไม่ใช่ข่าวที่เป็นทางการแต่อย่างใดนะผม แต่เราก็สามารถเอาไปดูได้นะผม สมมติว่าออกมาแบบนี้จริงๆเนี่ยจะถูกใจกันหรือเปล่านะผม จะมีคนซื้อไหมหรือว่าเพื่อนๆชอบสีอะไรนะผม และถ้าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะผมเกี่ยวกับสีของ iPhone สิบห้า Pro หรือว่า Pro Max ในปีนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ